สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแฟรงค์พกชนครับ
ผมกฤษกฤษกรครับ
และนี่คือรายการคุยกันแฟรงค์ฟัง รายการของเราครับจะพาคุณไปพูดคุยกับแขกรับเชิญในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ครับ
อะไร นี่แนะนำเลยจะร้องเพลงไปซื้อน้ำยากรอกเส้นเสียงก่อเข้าไปแล้วค่อยมาร้องมาร้องอะไรอย่างนี้
เอาพยายามทำเสียงให้หมาอยู่
นี่หวานเหรอ
หวานหวานหวานเลย
โอ้โหผมว่าเป็นเสียงวูบมากกว่านะครับ
อยากเลิกทำแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ทำเสียงอย่างนี้ร้องเพลงอย่างนี้อย่าบอกนะว่าผู้หญิงที่เขามาเขาว่าเพลงหวานของนัสซอรี่ซาวเขาจะจะจะมารายการเรา
เฮ้ยเหนื่อยเฮ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะ
วันนี้มันจะจะบอกนี่แหละมันก็จะบอกนี่แหละว่าใช่
เออ เหรอคุณแม่สวีทนุช
เออ ถูกต้องวันนี้คุณแม่สวีทนุชมาเยี่ยมรายการของเราครับมาพร้อมกับอัลบั้มที่สองสวีทนุชที่สุดหวานพร้อมกับโปรดิวเซอร์คนเก่งคุณลูกเขยเขาคุณบรรณสุวรรณโนชินครับมาร่วมพูดคุยในรายการของเราวันนี้
โอ้โห เออ อ่ะ โอ้โห โอ้มาพร้อมโปรดิวเซอร์คู่ใจเลยเนาะ
เออ เออฮะอัลบั้มที่สองนะอัลบั้มนี้เออ
อ่ะ นะครับ
ขอ เอส เอ็ม เอส ด่วนๆเลยอยากฟังเสียงหวานๆเจอรอยยิ้มหวานๆของคุณแม่ละ
อ่ะอยากเจอคุณแม่แล้วนะครับเนื่องจากวันพอเนื่องจากวันนี้นะครับเจ้าของเสียงหวานๆนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครมาทั้งทีนะครับถาม เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้ครับถามว่าคุณอยากฟังเพลงใดในแบบฉบับของคุณแม่สวีทนุชนะครับพิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยชื่อเพลงนะครับกดส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เยอะๆด่วนๆครับพี่แฟรงค์ครับอยากฟังเพลงใดในแบบฉบับของคุณแม่สวีทนุช
เอานี่เลย ชอบก็จีบ
ริดเดอร์สตาร์เหรอ
Read the Star ละสิ
เฮ้ยเพลงวัยรุ่นนะ
เอาเพลงวัยรุ่นอยากอยากฟังว่าคุณแม่ร้องเป็นเพลงวัยรุ่นแล้วจะเป็นยังไงเอ
เออ เออเออเออ
อหรือเอาแนวเอวิสก่อน
ฮะ
เอวิสไหมเอวิสไหม
อ่ะลองดูดิ
ชอบก็จีบก็ชอบก็จีบละสิ
<laughs> ไหนเอาสมชาย
ชอบก็จีบก็ชอบก็จีบเลยแซ่
พอดีกว่า
เออ
ชักไปไม่เป็นละ
หรือเอาคาราบาว
อ่า
ชอบก็จีบก็ชอบก็จีบเลยครับพี่น้อง
คุณไม่ได้สลัม
ชอบก็จีบ
พอ
พอจะเอาอะไรหลายอย่างเราเออพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณแม่สวีทนุชแล้วก็โปรดิวเซอร์คุณเก่งคุณบรรณสักครู่เดียวคุยกัน frank frank
พูดกันถึงสามจี ได้ยินทีทีทุกวัน ฟังดูคงเรื่องสำคัญของ
โอ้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 ยนี่มันคอเซ็นเตอร์นี่หว่า
จ่ายมาจ่ายมาอย่าทำ
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ กระทิงแดงเครื่องดื่มของคนไทยที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่ กลับมาพูดคุยกันในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ในคุยกัน frank frank และช่วงนี้สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ
มาย้ำกันที่ เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับ ถามว่าคุณอยากฟังเพลงใดในแบบฉบับของคุณแม่สวีทนุชนะครับ พิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยชื่อเพลงนะครับ กดส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เยอะๆด่วนๆครับ
และตอนนี้ครับเรานั่งอยู่กับเจ้าของเสียงหวานนะครับที่มาพร้อมกับอัลบั้มที่สุดหวานคุณแม่สวีทนุชและโปรดิวเซอร์คนเก่งครับคุณบรรณสุวรรณโนชินครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้คุณแม่สวัสดีคร
โอ้โห
ค่ะ
ับโอ้อยาก
ย
ค่ะ
ย้อนเวลานะ
ทำไมครับ
อยากย้อนเวลาอีกสักประมาณสามสิบปีจะไปจีบคุณแม่
ครับ
แล้วคุณแม่ดูท่าทางสวยนะ
โอ้ยตอนสาวๆต้องสวยอะครับ
แต่หน้า หน้าอย่างนี้คุณแม่ไม่เอาหรอก
อุ้ย
เพราะว่า
หล่อไม่พอ
ไม่บอกไม่พอใช่ไหมครับโอ
เออ้
พี่บรรณครับ
ย
ขออนุญาตจับมือหน่อยครับผม
แ
ผม
ว้
อบความสามา
รอจังหวะนี้มานาน
า
รถ
แล้วครับ
แย่เลย
โดนไปหนึ่งดอก
สงสัยคุณพ่อจะหล่อเออ
เอ้ารอสิ
อ่าฮะ
คุณพ่อ
ดูคุณลูกสาวสิสวยใช่ไหม
ไม่รอหรอกพ่อเขาเขาเป็นคนเก่ง
เออ
แต่ลูกก็อาจจะเป็นคน
อ่า
คุณแม่ปูทางมาซะอย่างนี้บอกไม่หล่อบอกหล่อดิครับ
เก่งนะ
แม่
นะฮะชื่อชื่อสวีทนุชนี่เออเป็นชื่อคุณแม่ตามบัตรประชาชนเลยไหมครับ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
บ้าใครล่ะตั้งชื่อ
บ้าแล้วใครไปตั้งชื่อนะเออนะฮะ
เออแม่ ใครตั้งให้อ่ะ
ใครใครเป็นคนตั้งให้ครับ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเออดีนะ
ค่ะลูก co-producer ค่ะ
เออดีนะลูกตั้งชื่อให้แม่
ค่ะ
เออ
ก็ดีไปอีกแบบนึง
เดี๋ยวก่อน ลูกสาวนี่คือเห็นบอกว่าเป็น co-producer
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อ ลูกสาวคือเป็นภรรยาของคุณบรรณ
อ่าอ๋อ
ค่ะค่ะชื่อแม่จริงๆชื่อวรนุช
ครับผม
อืม
ค่ะ
โอ้โห
แล้วคิดดูถ้าคุณออกอัลบั้ม
คุณแม่มา
คุณวรศิลปินชื่อวรนุช
เออ
เดี๋ยว
อืม
พูดไปเป็นวรนุชเป็นภาษาอังกฤษจะยุ่งเลย
ซ้ำอ่ะ
เออแย่เลยแย่เลยเออ
โอ้ โอ้ โอ้
แม่
เออไม่ได้เลย
ใช่ไหม ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใครเป็นคนนำพาคุณแม่มาออกอัลบั้มมาคุณแม่ครับ
เออ ครับ
ก็สองคนนี้แหละเขาไปทานข้าวกับแม่ทุกวันตอนกลางวัน
อืม อืมอืม
เอ่อเลี้ยงข้าวเขาทุกตอนกลางวัน
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงข้าวเขาเออ
ใช่ทั้งคู่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็คุยกันไปคุยกันมาได้ยินเสียงแม่ร้องเพลงกับเพื่อนมั่งอะไรมั่งบางที
ครับ
อืม
เพื่อนก็ไปร้องคาราโอเกะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
เขาก็เลยเออก็เลยชวน
อ่า
อืม
อืมอืมอืมสรุปเสร็จสรุปเองเสร็จ
ก็ดีนะ
คงเอาใจกลัวไม่เลี้ยงข้าวอะไรอย่างนั้นมั้ง
อ๋อ เอาลูกเอาลูกสาวเข้ามาแล้วเอามาทำเป็นศิลปินด้วยอ่ะเออ
เออ เดี๋ยวก่อน ต้องถามนิดนึงว่าไอเดียที่เอาคุณแม่เป็นศิลปินนี่คือได้ตัวคุณแม่ก่อนหรือว่าได้ตัวเพลงก่อน พี่บรรณถึงเอามาเป็นศิลปิน
อ่า
เอ่อน่าจะเป็น พร้อมๆกัน
อืม
พร้อมๆกัน
เพราะมันมีเพลงรักรักรักยุคไฮเทคเนี่ยแต่งแต่งไว้แล้วก็คิดว่าให้คุณแม่ร้อง
แต่งไว้อยู่แล้ว อ๋อ
อืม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 
โอ้โห
แต่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะทำอัลบั้มไงฮะก็คิดว่าเป็นเพลงเดียวพอ
อ่า อืมอืม
อืม
เห็น
แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
อืมเห็นอะไรในตัวคุณแม่ยายว่า
เออ
เป็นศิลปินใน Baichasong เราได้
คือ ไม่มีอะไรจะคิดแล้วฮะสิ้นคิด
<laughs>
หมดเขาเรียกหมดมุกแล้วฮะ
เออ
โอ้ยเอาลองเอาคนแก่มาขายดีกว่าเออเผื่อ
เออ
ไม่ใช่หมดเงินแล้ว
จะแปลก
<laughs> ให้แม่ร้องไม่เสียเงิน
ๆอ่าอะไรเงี้ย
โอ้นี่คุณแม่ไม่ได้ตังค์เหรอครับโอ
เอ้อ
ได้ได้แล้วโถ
อัลบั้มแรก
อ๋อ
ได้ได้แล้วได้แล้วแปลว่ารออยู่นาน
อ๋อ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 
ได้แล้ว
คิดเลยไหมว่าได้ยินเสียงแล้วแบบแนวแล้วเป็นแบบนี้ต้องเอาเป็นลูกกรุงหน่อยหน่อยลูกกรุงเอาเขาเรียกว่าสำเนียงของลูกกรุงแต่ใส่เนื้อหาที่เป็นสมัยใหม่
ก็คิดโดยคือปกติงานของของพี่ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืมอืม
มีรวมชื่อรวมนี่รวมนั่นงานของพี่พี่บรรณนะนะ
อ่าพี่บรรณนะฮะ
อันนี้ของคุณแม่เนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะทำไงให้มัน contrast กับคนอายุหกสิบกว่า
อืมอืมอืม
เออ คนหกสิบกว่านี่ส่วนมากเล่นคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเป็นหรอกนะ
อืม
เราก็ใส่ศัพท์คอมพิวเตอร์เข้าไปเออมันน่า
อืม
อืม
จะแปลก
อืมอืมอืม
แล้วก็ทำเป็นแบบดนตรีลูกกรุงให้เข้ากับเสียงคุณแม่
อืม อืมทิศทางของเพลงในค่ายนี้จะเป็นอย่างนี้หมดเลยหรือเปล่าครับ
เออเป็นหลากหลายครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มีลูกกรุงมีลูกทุ่งมีร็อกมีแจ๊สมีอยากทำอะไรก็ทำฮะ
เออ
อ่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เออ
ผมชอบพี่บรรณมาก
ถามคำถามแรกผมก็โดนเลยเออคุณแม่เป็นศิลปินเบอร์ที่เท่าไหร่ของค่าย Baichasong
น่าจะเบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สาม
เบอร์ที่สาม
เบอร์แรกเป็นแนวไหนฮะ
เบอร์แรกก็เป็น เป่าแซกแล้วก็ร้อง
อืม อืมอืม
เบอร์ที่สองก็เป็นพี่แล้วก็เบอร์เป็นคุณแม่
อืม สบายผมว่าคนที่เป่าแซกนั้นก็
อืม
ผมพยายามหาคนที่ไม่เสียไม่ไม่เสียเงินค่าร้องฮะ
โอ้
ร้องฟรีก็ก็ก็เอามา
เออ
ตัดสินใจนานไหมว่าที่จะพูดคุยกับคุณแม่ยายว่า
ก็พอพอได้ได้คิดก็เอ้ยมันมีเพลงหนึ่งแล้วไงฮะก็คิดว่าเป็นโจทย์ละ
อืม อืมอืม
เราเอ้ยทำไงให้เป็นอัลบั้มหนึ่งก็ไปคุยกับแม่ดีกว่า
อืม อืมอืม
คุณแม่ก็เออร้องไหมคุณแม่เป็นแบบนี้นี่คุณแม่คิด คิดอยู่นานเลย
คุณแม่คิดอยู่นาน
นา นาทีหนึ่ง เรากำลังจะเออตกลงตกลงตกลง
เออ
อะไรเงี้ยมีสัญญาไหมเซ็นเซ็นเซ็นไว้เลยไหม
มี
เซ็นสัญญาด้วย
กลัวกลัวไม่ทำไงฮะก็ต้องบอก
อ๋อแล้วในสัญญาระบุไหมครับว่าค่าร้องต้องไม่ไม่จ่าย
จริงป่ะ
อันนี้เรายกเว้นไว้อยู่แล้ว
<laughs> เราแบล็คไว้อยู่แล้วค่าร้องไม่ระบุ
ใช่ใช่
<laughs> นะครับคุณแม่ครับตอนที่คุณลูกเขยมาทาบทามนี่รู้สึกยังไง
ก็รู้
อำแม่หรือเปล่าเนี่ยอำแม่หรือเปล่าอย่างนี้ป่ะ
เออ
อ๋อ ก็ดีใจค่ะอ๋อ
ครับ
แม่รู้อยู่แล้วว่าว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาชวนมั่ง
รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
<laughs>
รู้อยู่แล้ว
คือ แหมฉันเสียงดีลูกคาราโอเกะก็บ่อยขนาดนี้อ่าอืม
มีหน้าเวลาร้องที่บ้านเปิดวอลลุ่มซะดังเลยให้เราได้ยิน
อ่า ก็เผื่อคนข้างบ้านเนี่ยครับเผื่อคนข้างบ้าน
อ๋อ เออ เออแนวเพลงในอัลบั้มที่สองยังคงเป็นลูกกรุงเหมือนเดิมไหมครับแม่ครับ
ค่ะ
อืมอืมแล้วเนื้อหายังคงคล้ายยังจะเป็นแบบเดิมพูดถึงเนื้อหาในปัจจุบันอยู่
<laughs> ก็มีเนื้อหาในเอ่อแบบอะไรนะ call center อะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมๆค่ะสาม
รวมๆมี สามจีมี Facebook แล้วก็มีเพลงในสไตล์คุณแม่ด้วย
อ่าฮะ อืม
อืม
อย่างลือความรักแปลกหรือคำหนึ่งซึ่งเป็น
อืม
บรรยากาศสไตล์คุณแม่เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรเงี้ยในในในยุคนั้นยุคเก่าๆ
ออกแบบ
อืม
อ่า
ผู้ใหญ่เลยอะไรอย่างนั้น
อืมอืมซึ่ง
อืม
นะคะ
ซึ่งแต่งใหม่ ซึ่งแต่งใหม่
ใช่แต่งใหม่
แต่งใหม่
อืม
หมดเลยครับ
ค่ะแต่งใหม่
อืมอืม
เรา
เออ
ค่ะ
ก็ต้องจับลูกค้าสองกลุ่ม
อ่าฮะอ่า
ไม่ให้หนีไปไหน
นี่
เดี๋ยวเอาวัยรุ่นไว้เดี๋ยวคนอายุมากหายไปก็ต้อง
หาย
นอกจากเป็นโปรดิวเซอร์ยังทำการตลาดด้วย
จับ
โอ้
นะเออ
แหมมี marketing plan ด้วยนะครับคุณแม่เราถามนิดนึง
อืม
ก่อนที่มาทำเพลงนี้เนี่ยคำศัพท์ โอ้โห ทางคอมพิวเตอร์ก็ยากนะเดสทงเดสก์ท็อปไฮไฟเฟซบุ๊กโอ้โห
อืม
สารพัดจะไม่ไหวจะเคลียร์ เป็นศัพท์วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ ทางหน้าจอคอม
อ่า
งงไหมครับ ตอนแรกทราบมาก่อนไหม
ก็ถ้าเผื่อเป็นศัพท์ทั่วๆไปที่แบบมันเอ่อแปลเป็นเรื่องทั่วๆไปที่มันไม่ใช่เฉพาะกิจอะนะคะ
ครับ
ก็ไม่งงค่ะแต่ว่าบางอย่างอย่าง
อืม
Facebook เนี้ยต้องถามเขาทำอะไรกัน
อ่า
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำไมต้อง Facebook ทำไมต้อง
แล้วก็เออแล้วก็อะไรนะ เอออะไร เออฟาร์มวิวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฟังวิวเออเออเออ
เอ๊ะเขาทำอะไรกัน
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปทดลองเล่นไหมคุณแม่คุณแม่มี Facebook ไหม
เออแม่ไม่มีค่ะ
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
อืมอืม
ลูกเขามีค่ะ
ครับ
อืมก็เลยไปเปิดดูนิดนึง
อืม เออ
ค่ะค่ะแต่เขาอธิบายให้ฟังค่ะ
อ่า ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนถึงจะสื่อสารออกไปได้
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผมอืม
พี่บรรณล่ะครับ พี่บรรณช่วยช่วยคุณแม่ไงบ้าง เรื่องศัพท์ทางคอมพิวเตอร์ต่าง
ก็พี่ก็อธิบายเท่าที่เท่าที่แกไม่เข้าใจ
ๆอ๋อ
อ่าคือคือแบบว่าเอ้ยอันนี้คืออะไรแต่ถ้า delete recycle bill เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าว่ามัน
ครับ อ่าอ่าฮะ
น่าจะไปทางไหน
ครับ
อืมอืม
ครับ
อืม
บรรยากาศการทำงานจะเป็นยังไงฮะแม่ยายกับลูกเขยมาทำงานร่วมกันถ้าเป็นละครไทยนี่โอ้โหลูกเขยกับแม่ยายนี่ตัวกัดกันเลยนะตัว
ครับ
อ่า
เออ
กัดกันเลยนะเพราะบรรยากาศการทำงาน
ใช่ ก็มีก็มีกัดกัน
อยู่อยู่ในฐานะ <laughs> อยู่ในฐานะของ
ไม่ ก็มีเถียงกันเออ
ทะเลาะเถียงกันบ้างเออ
คนบ้าอะไรไปกัดกัน
ไม่ใช่แมว
อ่าฮะมีเถียงกันบ้างมี
มีมีบ้างก็แบบว่าสมมติอัดร้องเงี้ยคุณแม่เฮ้ยตรงนี้ไม่ไม่ไม่ดีเลยอยากเอาเนื้อเปลี่ยนงี้ใช่ไหมกำลังจะร้องอยู่แล้วจะเปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อ
ในฐานะของอะไร อืม คุณแม่จะเปลี่ยนเนื้ออ่า
อ่าคิดดูจะมาเปลี่ยน
เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆให้มันถูกใจแม่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้
อ่า
อืม
คำเคิมอะไรอย่างเงี้ย
เออผมเลยงงไงว่าเมื่ออยู่ในหน้าห้องอัดแล้วมีกระจกกั้นกลางนั้นเนี่ย
อืม อ่า
ฐานะเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นลูกเขย
ใช่ต้องบอกว่าให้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 ตัดตรงนี้ออก
ตัดความเป็นลูกเขยออก
อ่าตัดเป็นเหมือนคนทำงานด้วยกัน
อ่า
อ่าแต่
นี่
อ่าฮะ
บางทีเขาก็เปลี่ยนเขาก็ยอมเปลี่ยนให้บางทีเขาก็เปลี่ยนให้เพราะว่าก็บอกเนี่ยมันเข้าปากกว่าแล้วมันคำมันน่าจะดีกว่าอะไร
แต่ไม่ยอมไม่ยอม
นี
อย่างเงี้ยเออบางทีเขาก็ยอมอ่ะ
่ เอ้
เราก็พูดในฐานะนักร้อง
ย อ่า
ทำงานร่วมกันต้องแชร์กันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดไม่ยอมทำตามคุณแม่ทำไงครับ
เออ
เออบางทีก็ยอมเขาอะไรเงี้ยเขาก็เขาจะมีอธิบายอะว่าอัน
อ่า
ใช่
นี้ไม่ได้หรอกคุณแม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันโดดเสียงมันอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
อืม
ก็จะ
ชักแม่น้ำทั้งหกมา
อ่าฮะ
ทั้งห้าก็พอครับ
อ่าฮะ
พี่บรรณครับ
แต่ว่ามีคนไกล่เกลี่ย
ครับผม
ถ้าเกิดมันจะไม่มีปัญหาใหญ่โตเพราะมีคนไกล่เกลี่ย
นั่นก็คือ
อ่
co-producer
โครโปรดิวเซอร์เป็นใครอ่ะ
า
เป็นเมียเขา
<laughs> เออ
หรือลูกลูกเขาเนี่ยลูกคุณแม่ลูกคุณแม่เมียพี่บรรณ
อ่า เอออืมอย่าง
อ่า
อ่าอ่า
อย่างนี้แบบเวลาแบบว่าจะมีการแบบให้คุณแม่แบบลดคีย์เพิ่มคีย์เพิ่มนู่นเพิ่มนี่
อ่าฮะ
มีต้องมี co-producer ซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็เป็นลูกสาวของคุณแม่ไปเคลียร์ให้ไหมครับ
ใช่ใช่ก็เป็นตัวเชื่อม
นี่
ตัวเชื่อม
เขายุติธรรมไหมครับ
มีเหมือนกันน่ะบางบางบางทีบางทีเขาบอกแม่อย่าร้องเลยเสียงแหลมเกินไปอันนี้ให้ต่ำลงหน่อยอ่ะ
อืมเขายุติธรรมนะฮะตามใจผมอย่างเดียว ขัดใจคุณแม่ตลอด
โอ้
ยุติธรรมนะ
เออ ยุติธรรม
เออ
ยุติธรรมสำหรับพี่เลยครับ
เออตอนแรกนึกว่าลูกสาวกับคุณแม่นะจะไปทางเดียวกันเนาะเออมีขัดใจคุณแม่เนาะ
เออ เออมีขัดใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเพื่องาน
เออ
เพื่องานเออใช่เพราะคุณแม่อยู่ยุคโบราณไงยุคเก่าก็คือไม่รู้ว่าการตลาดยุคนี้หรือร้องแบบนี้จะเป็นไงอะไรเงี้ยก็คือจากเราก็ต้องช่วยช่วยคิดให้
อ่าในฐานะโปรดิวเซอร์ อืมอืม อ่าฮะ เทคนิคในห้องอัดนะ
ใช่ใช่
อ่า
สมัยคุณแม่ถ้าเกิดอัดเพลงนี้ก็อัดกันสดๆ one take เลยนะ
โอ
ใช่
เอ้ อใช่
เทปนี่มาเป็นม้วนหมู
นี่ที่เสียงดีนี่มีการร้องไปเคี้ยวหมากไปนะฮะลองฟังดี
ใหญ่กว่าหัว
มีเคี้ยวหมากด้วยมัน
คุณแม่ยังเคี้ยวหมากอยู่ครับ
ได้อารมณ์ได้
ไม่
นี่อำไม่ยายตลอดเวลาเลยเอ
เออเออ
อนะดีเหมือนกันดีเหมือนกันเออล่ะนี่คือการทำงานนะฮะผมว่าน่ารักดีนะ
ครับ อืม
อุตสาหกรรมในครัวเรือนนะ
ถูก
ช่วงหน้าเอางี้ดีกว่าปล่อยพี่บรรณกลับไปก่อน
เหรอ
ให้คุณแม่พูดได้สะดวกปากนิดหนึ่ง
เออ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 
เออดีป่ะดีป่ะแล้วกลับมาคุยกับคุณแม่ต่อนะ
เออ ใช่แล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บรรณครั
ขอบคุณครับแต่พี่บรรณยังอยู่กับเราครับในมิวสิกวิดีโอที่กำลังจะให้
บ ทำไม อ๋อ
อ่
ชม
อ่าฮะ
า
นะครับชื่อเพลงว่า Call Center เป็นโปรดิวเซอร์เองเล่นด้วยนะเพลงนี้
อืม
ร้องด้วยนะนะครับ
อืม
อืม
สวีทนุชนะครับ featuring กับพี่บรรณเนี่ยแหละฮะกับเพลงนี้ Call Center ไปชมกันเลย
อืมอย่างว่านะค่าตัวคนอยู่นี่มันแพงทำเองให้หมดจะดีกว่าเออนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกัน
<laughs> ครับผม
frank frank
สวัสดีครับ จะพูดกับใครหรือครับ
ดีใจที่รับตั้งใจจะโทรหาคุณ
หรือโทรผิดเบอร์ผมจะไม่โกรธเคืองคุณ
โทรพ่อนักบุญโปรดจงการุณอย่าเพิ่งวางสาย
ได้ยินแต่เสียงสำเนียงที่หวานหยดย้อย
อย่ามัวแต่ฝอยใช่รอยคุณคงมั่งมี
แม้ช่างหูถึงรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
เป็นความหวังดีโทรมาวันนี้ด้วยความตั้งใจ
งั้นเรา มาเจอกันสักที
ไม่ดีตอนนี้ต้องทำงาน
ยิ้มคุณคงจะเคลือบน้ำตาล
ยิ่งคุยยิ่งนานนอกเรื่องเสียปานผิดจุดประสงค์
อยากไปดูหนังแล้วทานข้าวต่อที่ไหน
เข้าใจผิดไหมไม่ได้โทรมาเพื่อชวน
คุณโทรเข้ามาตั้งใจแอคท่าหรือหยวน
ก็คุณนั้นกวนผู้จนฉันรวนไม่ได้ธุระ
อยากพูดเชิญครับ ผมคงสดับคำซึ้ง
ฉันอยากพูดถึงค่าโทรที่ค้างจ่ายมา
โอ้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 ยนี่คอเซ็นเตอร์นี่หว่า
รีบโอนจ่ายมาค่ะบริการค้างนานมากแล้ว
ได้ยินแต่เสียงสำเนียงที่หวานหยดย้อย
อย่ามัวแต่ฝอยใช้รอยคุณคงมั่งมี
แม้ช่างหูถึง รู้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
เป็นความหวังดีโทรมาวันนี้ด้วยความตั้งใจ
อย่างนั้นเรา มาเจอกันสักที
ไม่ดีหรอกตอนนี้ต้องทำงาน
ยิ้มคุณคงจะเคลือบน้ำตาล
ยิ่งคุยยิ่งนานนอกเรื่องเสียบานผิดจุดประสงค์
อยากไปดูหนังแล้วทานข้าวต่อที่ไหนไหมครับ
เข้าใจผิดไหม ไม่ได้โทรมาเพื่อชวน
เฮ้ยคุณโทรเข้ามาตั้งใจแอคท่าหรือยวนเนี่ย
ก็คุณนั้นกวนพูดจนฉันรวนไม่ได้ธุระ
อยากพูดเชิญครับผมคงสดับคำซึ้ง
ก็ฉันอยากพูดถึงค่าโทรที่ค้างจ่ายมา
โอ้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 ยนี่คอเซ็นเตอร์นี่หว่า
รีบโอนจ่ายมาค่าบริการค้างนานมากแล้ว
โอ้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 ยนี่มันคอเซ็นเตอร์นี่หว่า
จ่ายมาจ่ายมาอย่าทำว่างท่าพูดจาจีดฉัน
ผมต้องรีบวาง
ถ้าถูกตัดสายจะว่าไม่เตือน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฉลยคำถามแจกรางวัลจันทร์พุธศุกร์คราวที่แล้วถามว่าจากมิวสิกวิดีโอเพลงเคลิ้มของวงบาสเกตแบนด์ธงรูปเรือที่เต้ยเอาขึ้นมาตั้งเขียนคำว่าอะไรระหว่าง เอฟ เอฟ หนึ่ง รักค่ะและ เอฟ เอฟ สอง พักค่ะและคำตอบที่ถูกต้องคือ
เมื่อพบเธอ
พักค่ะ และนี่คือชื่อของผู้โชคดีทั้งห้าท่านครับ
ได้พบเธอได้เจอกับสายตา มันก็ยิ่งผูกพันภายในจิตใจ ได้พูดคุยพบปะใกล้ชิดกันแล้วก็กลาย เกิดอาการเคลิ้ม
พูดกันถึงสามจี